สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนของครูแหม่มนะคะ ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะครูแหม่มจะมาสอนเด็กๆอ่านนะคะ หนังสือกันนะคะ ค่ะ เราจะมีหนังสือด้วยกันสองเล่มนะคะ ก็คือหนังสือกอไก่ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หนังสือ อ่า A B C เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มอ่านเอ่อ ภาษาอังกฤษกันก่อนเนาะค่ะ อักษรภาษาอังกฤษนะคะ เล่มนี้นะคะ ค่ะ เด็กๆฝึกเปิดหนังสือด้วยนะคะลูก ค่ะ มาอ่านทีละหน้านะคะะ หน้าแรกค่ะ ตัวแรกนะคะ A A ant มด B B bird นก C C cat แมว D D dog สุนัข E E elephant ช้าง F F fan พัด G G goat แพะ H H hen แม่ไก่ I I ice น้ำแข็ง J J jug เหยือก K K key ลูกกุญแจ L L lion สิงโต M M monkey ลิง N N nest รังนก O O owl นกฮูก P P pig หมู Q Q queen พระราชินี R R rabbit กระต่าย S S snake งู T T tiger เสือ U U umbrella ร่ม V V van รถตู้ W W whale ปลาวาฬ X X Christmas Y Y โยโย่ลูกดิ่ง Z Z zebra ม้าลาย เป็นไงคะเด็กๆ ตัวอักษรภาษาอังกฤษของเรา ตัวอักษรภาษาอังกฤษมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวนะคะเด็กๆ เด็กๆ อ่านแล้วก็ท่องทุกวันนะคะ จะได้จำได้ค่ะสำหรับคลิปการอ่านหนังสือนะคะ ตัวอักษรภาษาอังกฤษในวันนี้ครูแหม่มขอจบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ